โอ้ออกหกเลยครับ สวัสดีครับน้องๆ ยินดีต้อนรับสู่นที Channel นะครับ วันนี้ก็จะมาพูดถึงการ์ดโปเกมอน V ใบหนึ่งที่ตอนนี้เป็นของรางวัลใน ladder ของการแข่ง Versus ด้วยนะครับ น่าสนใจมากๆ เพราะว่าน้องๆทุกคนมีโอกาสจะได้นะครับ ก็คือการ์ดใบนี้ครับ Cramorant V นะครับ เอช พี สองร้อย ท่าที่น่าสนใจนะครับก็คือท่าแรกสามารถหยิบการ์ดอะไรก็ได้สองใบจากสำรับมาขึ้นมือเรานะครับ นอกจากนั้นยังไม่พอนะครับ ใน ladder ขั้นที่สองนะครับก็จะเป็นตัวนี้ครับ Cramorant Vmax นะครับ เอช พี สูงถึง สามร้อยยี่สิบ นะครับ โดยท่าโจมตีจะเป็นท่า Max Jet นะครับ ใช้จี้ใส สาม เม็ด เขาเขียนว่าให้โยนเหรียญตามจำนวน Energy ที่แปะอยู่นะครับ ทุกครั้งที่ออกหัว Damage ก็คือคูณ แปดสิบ เข้าไปนะครับ ซึ่งตอนแรกที่พี่เห็นพี่ก็ ก็น่าสนใจนะ ก็แต่ปัญหาคือแล้วเราควรจะแปะ Energy เข้าไปเท่าไหร่ เพราะว่า ในพื้นฐานเนี่ยคือต้องใช้ สาม เม็ดแต่ว่าเราอยากจะแบบยิงทีเดียวน็อกโปเกมอน V ได้เลยเนี่ยในการที่ต้องสุ่มโยนเหรียญเนี่ยเราควรจะต้องโยนเท่าไหร่ น้องๆพอลองนึกจินตนาการดูเนาะซึ่งพี่ก็มีทั้งการไปทำ ค่าความน่าจะเป็นทางคณิตศาสตร์ด้วยแล้วก็ไปลองเก็บสถิติจริงในเกมด้วยผลลัพธ์ที่ได้เนี่ยน่าสนใจมากๆเลยนะครับมาลองดูกันว่าน้องนกเทพของเราตัวเนี้ยแปะ Energy กี่ใบถึงจะเก่งสุดๆนะครับ
อันนี้จะเป็นการแปะพลังงานแบบสี่ใบนะครับ จะเห็นว่าค่า damage ที่เราคำนวณความเป็นไปได้เนี่ย ส่วนใหญ่จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบ นะครับ แล้วก็จะมีแกว่งไปที่ แปดสิบ ด้วย แล้วก็ สองร้อยสี่สิบ ด้วยนะครับ ซึ่งดูโดยรวมแล้วเนี่ยไม่ค่อยน่าประทับใจเท่าไหร่นะครับ อุตส่าห์ส่ง VMAX ขึ้นมาทั้งทีตีเบาแค่ แปดสิบ นะครับ ถัดมาจะเป็นส่วนของการแปะ Energy ห้า ใบนะครับ จะสังเกตเห็นว่าในค่าความเป็นไปได้เนี่ย damage จะอยู่ระหว่าง หนึ่งร้อยหกสิบ ถึง สองร้อยสี่สิบ เป็นส่วนใหญ่นะครับ ซึ่งดูแล้วอ่ะก็น่าสนใจนะครับ เพราะว่าแปะ Energy แค่ ห้า ใบก็ค่อนข้างคุ้มอยู่ครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่าถ้าแปะ Energy หก ใบจะเป็นประมาณไหนนะครับ จะเห็นว่าที่ หก ใบเนี้ย damage หลักๆจะออกอยู่ที่ สองร้อยสี่สิบ ครับ แล้วก็จะมีแกว่งไปที่ หนึ่งร้อยหกสิบ บ้าง หรือว่า สามร้อยยี่สิบ บ้าง ซึ่งเรียกว่าก็คุ้มอยู่นะ แต่ว่ากับการแปะ Energy แค่ หก ใบเนี้ยดูความเป็นไปได้แล้วอะห้าใบน่าจะคุ้มกว่า แต่ว่าใน gameplay จริงๆเป็นยังไง เดี๋ยวเรามาลองดูกันนะครับ ซึ่งจะบอกเลยว่าพอเล่นจริงเนี่ยมีโอกาสบอดแบบนี้บ่อยๆเลยนะครับ อันนี้ผมเป็นการเก็บสถิตินะครับ จากการสุ่ม สามสิบห้า ครั้งจะเห็นว่าถ้าแปะ Energy ห้า ใบเนี่ย damage หลักเป็น สองร้อยสี่สิบ ก็จริง แต่ว่ามีแกว่งไปที่ แปดสิบ บ่อยมากเลย ส่วน Energy แบบ หก ใบนะครับ damage หลักเนี่ยที่เราลองเล่นจริง สามสิบห้า ครั้ง หลักๆจะอยู่ที่ สองร้อยสี่สิบ นะครับ แล้วก็แกว่งไปที่ หนึ่งร้อยหกสิบ บ้าง หรือ สามร้อยยี่สิบ บ้างนะครับ ซึ่ง โดยในการเล่นจริงเนี่ยรู้สึกว่าการแปะ Energy หก ใบคุ้มกว่ามากๆเลยนะครับ อันนี้เป็น gameplay จริงนะครับ จะเป็นการสุ่มโยน หก ครั้งมาดูผลกันนะครับ
ห้านะครับออกห้านะครับ
ที่สองนะครับ
ครั้งที่สองนะครับ
ออกสองนะครับ
ออกสองนะครับ
ครั้งที่สามนะครับ
ครั้งที่สามนะครับ
ออกสองนะครับ
ออกสองนะครับ
ครั้งที่สี่นะครับ
ครั้งที่สี่นะครับ
โอ้ออกหกเลยครับ
โอ้ออกหกเลยครับ
ครั้งที่ห้านะครับ
ครั้งที่ห้านะครับ
ออกสามนะครับ
ออกสามนะครับ
มาลองดูครั้งที่หกกันนะครับ
มาลองดูครั้งที่หกกันนะครับ
ออกสองนะครับ
ออกสองนะครับ
ก็จะอย่างที่เห็นใน gameplay นะครับว่าในการเล่นจริงเนี่ยการแปะ Energy หก ใบ ให้ผลลัพธ์ที่เรียกว่า damage เนี่ยค่อนข้างนิ่งเลย หลักๆจะอยู่ที่ สองร้อยสี่สิบ แล้วก็มีโอกาส หนึ่งร้อยหกสิบ บ้าง บางทีก็ได้ถึง สามร้อย